อัตราการเติบโตตามพันธุกรรมของเขา
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยพ่อรุ่งเพชรอยู่กับเรานะครับอยู่กับทางฟาร์มบ้านสวนเพื่อมารีดน้ำเชื้อเนี่ยในอายุเท่าๆกับทางนิลมังกรนะครับ
ตอนที่รุ่งเพชรมารีดน้ำเชื้อคือเข้ามารีดที่ฟาร์มพี่เอกนะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับรุ่งเพชร
ใช่ครับ ตอนนั้น5 ปีครึ่งครับ
5 ปีครึ่ง
ช่วงอายุ5 ปีครึ่งครับ
ก็ไล่เลี่ยกัน
ก็อายุไล่เลี่ยกันเลยครับณวันนี้
ตอนนี้ก็ประมาณ5 ปี8ตอนนั้นปี 5 ปี 6ครับเนื้อตัวเขาพ่อเขากับนิลมังกรเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ในวันนั้นเนี่ยรุ่งเพชร เดิมรุ่งเพชรก็จะเป็นควายที่มีโครงสร้างที่ใหญ่โตอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากผ่าน5 ปีครึ่งไปเนี่ยรุ่งเพชรก็จะขยายความยาวนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อ อย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงอายุประมาณอย่างหลังจากนั้นเขาก็กลับไปอยู่กับทางบ้านติ๊กควายไทยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ขยายกล้ามเนื้อแล้วก็มิติลำตัวในส่วนต่างๆออกมาทั้งหมดซึ่งก็จะคล้ายๆกับนิลมังกรอย่างที่เราเห็นเมื่อเดือน มีนาคมในงานประกวดที่อุทัยธานีนะครับตอนนั้นคือเขาจะมีแต่โครงสร้างในวันนี้พอผ่าน5 ปีครึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อเขาเริ่มมาครับก็จะเป็นลักษณะของพันธุกรรมของสายรุ่งเพชรครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ยาควายตราพระราม บำรุงกำลังควายเฮ็ดให้ควายสุขภาพแข็งแรงเจริญอาหาร ยาประสาน้ำนมตราพระราม บำรุงวัวควายคลอดลูกใหม่ วัวควายน้ำนมบ่ดี ยาควายตราพระรามช่วยได้ ขอบคุณเซฟฟาร์มสเปรย์ม่วง ฉีดพ่นบาดแผลวัวควายหายรวดเร็วทันใจ แผลสด แผลติดเชื้อ แผลแห้งไว ใช้เซฟฟาร์ม
สวัสดีครับ ก็ ผมเอกวีทวีผลนะครับหรือว่าเอกฟาร์มบ้านสวน ที่นี่ ฟาร์มบ้านสวนของเราตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ 4 ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ฟาร์มของเราคือฟาร์มต้นน้ำควายไทยมีแม่พันธุ์อยู่ตอนนี้ก็ 85 แม่นะครับ แล้วก็เรา ใช้พ่อพันธุ์นิลมังกรนะครับในการผสม แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์แม่ควายในฟาร์มของเราซึ่งมีแม่พันธุ์ในทุกๆขนาดนะครับตั้งแต่130 140 150 จนถึง160 เซนนะครับ เป้าหมายของเราก็คือการปรับปรุงพันธุ์ที่ อยากให้ได้ลูกพันธุ์จากพ่อพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วเราก็จะได้ลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับโดยนิลมังกรเนี่ยเรานำเข้าจากบ้านติ๊กควายไทยนะครับ นิลมังกรเนี่ย เกิดขึ้นจากการคัดสรรนะครับ ทางพันธุกรรม ซึ่งครั้งแรกที่ผมไปคุยกับทางลุงติ๊กเนี่ย สิ่งที่เป็น keyword ให้เราก็คือว่าลุงติ๊กเนี่ยจะคัดควายตัวที่ดีที่สุดไว้ในฝูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะได้นิลมังกรมาเนี่ยเราพยายามหาข้อมูลทางพันธุกรรมในฝูงของลุงติ๊กแล้วก็คัดสรรตัวที่ดีที่สุดมานะครับ เริ่มต้นจากการเลี้ยงของลุงติ๊กเนี่ยจากควาย2แม่นะครับแม่อ้วนแล้วก็แม่บุญลู่ ซึ่งแม่อ้วนก็คือเป็นแม่ของแม่บัวงอน แม่บุญลู่ก็คือเป็นแม่ของแม่บุญมากนะครับแม่บุญมากก็คือแม่ของพ่อรุ่งเพชรนะครับส่วนแม่บัวงอนก็เป็นแม่ของแม่บัวงามนะครับดังนั้นเนี่ยใน3รุ่นนี้ เป็นควายใหญ่ทั้งหมดนะครับจนมาถึงพ่อนิลมังกรของเรา
ครับและนี่ก็จะเป็นเจ้านิลมังกรนะครับผม พี่เอกรายละเอียดของ พระเอกตัวนี้นะครับเจ้านิลมังกร พันธุกรรมลึกๆเลยเดี๋ยวเราจะมาไล่สายให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ ทางสายพ่อเขาครับพี่เอก
ครับนิลมังกรก็เป็นลูกของพ่อรุ่งเพชร รุ่นแรกเลยนะครับ นิลมังกรเนี่ยเป็นลูกของรุ่งเพชรกับแม่บุญมากนะครับจากทางบ้านติ๊กควายไทยนะครับถ้าไล่สายตั้งแต่รุ่น พ่อแม่นะครับไปจนถึงรุ่น ปู่ย่าตายายนะครับก็คือแม่บุญมากนะครับแล้วก็แม่บัวงอนที่อยู่กับทางท่านรองอเนกเตาสุภาพนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นรุ่นทวดก็คือ เป็นลูกเป็น แม่บุญลู่แล้วก็แม่อ้วนนะครับ ก็จะเป็นสายควายยักษ์จากทางบ้านติ๊กควายไทยทั้งหมดนะครับ นิลมังกรก็จะได้สายพันธุกรรมควายยักษ์มาทั้งหมด3รุ่นนะครับ
ครับ ทางแม่เขาชื่อแม่อะไรนะ
แม่บัวงามครับ
แม่บัวงาม
ครับผมแม่บัวงามซึ่งเป็นลูกของแม่บัวงอน
ครับ
ครับก็เป็น
แม่บัวงอนจะเป็นลูกของ
ของเจ้าหมู
เจ้าหมูกำนันโป๊ต
กำนันโป๊ตครับผม
นะครับก็จะได้สายทางเจ้าหมูมา
กับแม่ ใช่ครับกับแม่อ้วนครับ
ครับ
ก็จะเก็บพันธุกรรมควายใหญ่มาทั้งนั้นเลย
ส่วน ครับ ส่วนตัวเขาตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับพี่เอก
ตอนนี้อายุ5ปี8เดือนครับ
ครับ
ครับผม
5 ปี 8 เดือน
5ปี8เดือนครับ
เรียกว่ากำลังเนื้อตัวกำลังมาเลย
กำลังขยายโครงสร้างครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับก็คือโครงสร้างเขากำลังมาในทุกๆมิตินะครับทั้งเรื่องของกระดูกแข้งขาความยาวความสูงแล้วก็วงเขานะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายรุ่งเพชรนะครับก็ตอนนี้ก็
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะยังเหลือเรื่องกล้ามเนื้อที่อาจต้องรออายุให้เต็มกว่านี้ครับ
ครับเมื่อตอนที่เจอพี่เอกอยู่ที่งาน อุทัยธานี
ครับ
งานประกวดนะครับเมื่อประมาณต้นปีนะพี่เอกเนาะ ช่วงประมาณต้นปีนะครับตอนนั้นเนื้อตัวเขายังไม่มาขนาดนี้นะพี่เอก
ใช่ครับ ยังครับก็
ตอนนั้นเพิ่งประมาณ5 ปีนิด
ใช่ครับตอน5 ปีประมาณ5 ปี4 เดือนครับตอนนั้น
ๆครับ
ครับผม
อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ4 เดือน
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเยอะ
ครับ
เรื่องอายุด้วยไหมพี่เอก
ด้วยครับเรื่องนี้เท่าที่ดูนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ อัตราการเติบโตตามพันธุกรรมของเขา
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยพ่อรุ่งเพชรอยู่กับเรานะครับอยู่กับทางฟาร์มบ้านสวนเพื่อมารีดน้ำเชื้อเนี่ยในอายุเท่าๆกับทางนิลมังกรนะครับ
ตอนที่รุ่งเพชรมารีดน้ำเชื้อคือเข้ามารีดที่ฟาร์มพี่เอกนะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับรุ่งเพชร
ใช่ครับ ตอนนั้น5 ปีครึ่งครับ
5 ปีครึ่ง
ช่วงอายุ5 ปีครึ่งครับ
ก็ไล่เลี่ยกัน
ก็อายุไล่เลี่ยกันเลยครับณวันนี้
ตอนนี้ก็ประมาณ5 ปี8ตอนนั้นปี 5 ปี 6ครับเนื้อตัวเขาพ่อเขากับนิลมังกรเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ในวันนั้นเนี่ยรุ่งเพชร เดิมรุ่งเพชรก็จะเป็นควายที่มีโครงสร้างที่ใหญ่โตอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากผ่าน5 ปีครึ่งไปเนี่ยรุ่งเพชรก็จะขยาย ความยาวนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อ อย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงอายุประมาณอย่างหลังจากนั้นเขาก็กลับไปอยู่กับทางบ้านติ๊กควายไทยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ขยายกล้ามเนื้อแล้วก็มิติลำตัวในส่วนต่างๆออกมาทั้งหมดซึ่งก็จะคล้ายๆกับนิลมังกรอย่างที่เราเห็นเมื่อเดือน มีนาคมในงานประกวดที่อุทัยธานีนะครับตอนนั้นคือเขาจะมีแต่โครงสร้างในวันนี้พอผ่าน5 ปีครึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อเขาเริ่มมาครับก็จะเป็นลักษณะของพันธุกรรมของสายรุ่งเพชรครับ
ยิ่งได้อายุดีความโตความใหญ่ก็จะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ใช่ ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
เหมือนที่เขาบอกกันเนาะควายอุทัยยิ่งเลี้ยงยิ่งโต
ๆใช่ครับถูกต้องครับมันโตไม่หยุดครับ
<laughs> ตำรานี้เลยนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับยังโตไม่หยุดเลยครับ
โอ
ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เรื่อยๆอันนี้โครงสร้างก็เริ่มมาแล้วครับกล้ามเนื้อก็ค่อยๆมาแต่ว่าก็ยังจะไปต่อเนื่องอย่างพ่อพันธุ์อย่างที่เราเห็นรุ่งเพชรกันนะครับ
้ ครับ
ก็ มิติลำตัวทั้งหมดเนี่ยจะเต็มวัยจริงๆก็ประมาณ 7-8 ปี
ครับ
ครับ
ตอนนี้5 ปี 8 เดือน
ครับ
ความสูง
ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ170กว่าๆแล้วครับตอนนี้
ประมาณ170ผ่านแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าใหญ่โตมากด้วยเป็นควาย generation ใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นควายที่พันธุกรรมดีนะครับ
ใช่
เรียกว่าเนื้อตัวโครงสร้าง
ครับ
ถอดแบบรุ่งเพชรมาเลยก็ว่าได้ใช่ไหมพี่
ก็ ใช่ครับตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะครับก็เป็นลูกรุ่งเพชรที่เหมือนพ่อมากที่สุดตัวหนึ่งนะครับก็เท่าที่เห็น ลักษณะของเขาทั้งหมดที่เป็นความโดดเด่นของพันธุกรรมของเขาเนี่ยทั้งเรื่อง วงเขานะครับกระดูกแข้งขาแล้วก็ความสูงความยาวลำตัวอะไรครับก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่ได้รับพันธุกรรมที่ดีจากทั้งพ่อและแม่บัวงามมาด้วยเพราะแม่บัวงามเนี่ยเป็นแม่ควายไซส์ใหญ่ของทางบ้านติ๊กควายไทยตัวหนึ่งเลยทีเดียว
แม่บัวงามสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่บัวงามผมว่าคิดน่าจะเกือบ170เหมือนกันนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ใหญ่มากของบ้านติ๊กควายไทย
พอๆกับแม่บุญมีเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นเขา
ตัวคู่กันเลย
เป็นคู่กันเลยครับเป็นคู่หูกันเลยระหว่างแม่บัวงามกับแม่บุญมีนี่จะคล้ายๆกันเลยครับ
รูปทรงก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นตัวท็อปนะครับแม่เบอร์ต้นๆของบ้านติ๊กควายไทย
ครับ
นะครับพันธุกรรมทั้งหมดเลยสายเจ้าหนุ่มสายเจ้าหมูนะครับ
ใช่ครับ
มาทั้งสองสายอยู่ในตัวของนิลมังกรนะครับ นี่คือสุดหล่อนะครับพระเอกประจำฟาร์มของพี่เอกนะครับฟาร์มบ้านสวน ตอนนี้ของพี่เอกนี่ ก็จะมีลูกๆแบ่ง
ครับ
เป็นควายต้นน้ำแบ่งเกษตรกรอยู่แล้ว
ก็ตอนนี้ก็จะมีลูกพันธุ์ทั้งตัว ลูกของนิลมังกร อายุขวบกว่าๆนะครับกับลูกตัวเมียลูกตัวผู้นะครับแล้วก็มีลูกตัวเมียด้วยนะครับก็แบ่งพร้อมแบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงต่อยอดกันนะครับ
ครับแล้วเรื่องน้ำเชื้อล่ะครับพี่เอก
น้ำเชื้อตอนนี้เราก็มีแบ่งชุดละ 10,000 บาทครับ12 หลอดครับผม
12 หลอด 10,000 บาท
12 หลอด 10,000 บาทครับ
หลอดละ 1,000 บาท
หลอดละ 1,000 บาทครับ
ครับ10 แถม
ใช่ครับ
2นะครับก็ถือว่าอยากได้ควายยักษ์แบบนี้ สามารถเอาไปต่อยอดได้
ใช่ครับ
หรือว่าชอบ ไม่ยังไม่มีแม่พันธุ์อยากได้สายเขาลูกควาย ในฟาร์มพี่เอกก็มีแบ่งทุกปีนะครับอยากให้เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับเข้ามาดูนะครับของพี่เอกก็จะมีแม่พันธุ์130
ใช่ ครับ
กว่า140 กว่า150 กว่าก็มี160 กว่าก็มี
ครับ
นะครับมีทุกไซส์ให้พี่น้องได้เข้ามาถึงแล้วมีโอกาสได้ลูกควายดีๆด้วยพันธุกรรมของนิลมังกรนะครับไปเป็นสายพันธุ์ตั้งต้นได้นะครับหรือเอาไปต่อยอดได้
ใช่ครับ ครับ
นะครับนี่ครับสุดหล่อประจำฟาร์มบ้านสวนนะครับตัวนี้นะครับ พี่เอกครับตรงนี้จะเป็นโรงเรือนที่เป็นลูกหย่านมใช่ไหมครับพี่เอก
ใช่ครับ ลูกของนิลมังกรที่หลังจากเราถึงวัยหย่านมนะครับเราก็จะแยกเข้ามาในสู่คอกเดี่ยวนะครับก็จะเป็นทั้งลูกตัวผู้แล้วก็ลูกตัวเมียซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาในฟาร์มเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาดูพันธุกรรมของนิลมังกรเหล่านี้นะครับเพื่อนำไปต่อยอดได้ ทั้งเป็นแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์ครับ
ตัวนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับ
จะเป็นลูกนิลมังกรอายุประมาณเท่าไหร่ครับชุดนี้
ตอนนี้อายุประมาณ10 ถึง 12 เดือนครับเราจะแยกออกมาจากฝูง
อ๋อคือช่วงหย่านมเลย
นะครับ ใช่เป็นช่วงหย่านมครับ
แล้วก็จะได้กินอาหาร
ครับ
สมบูรณ์กว่าที่เราไปปล่อย
ใช่ครับ
รวมด้วยก็จะไม่ทำให้ตัวเขาไม่ล้าง
ใช่ครับ
ช่วงหย่านมพอดี
ใช่ครับเขาก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วก็รอมาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีเจ้าของแล้วก็จะรอส่งมอบจากเราเป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะส่งมอบเข้าไปด้วยครับเพราะว่าจะได้เตรียมความพร้อมเพราะว่าเราก็
ครับ ครับ
อยากให้เขาพร้อมก่อนเดินทางนะครับมีการเตรียมตัวที่ดีก่อน
ครับแล้วตัวที่ยังไม่มีเจ้าของถ้าพี่น้องเข้ามาชมก็สามารถเลือกตรงนี้ได้
ครับก็สามารถเลือกดูได้ครับที่ถ้าชอบตัวไหนก็เรามาคุยกันนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกกลางวันที่ช่วงที่เขาพักเที่ยงเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้แม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
80ตัวครับ
ประมาณ80ตัว
ครับ
รวมลูกๆด้วย
ใช่
ก็ประมาณ
ก็ทั้งหมดก็ประมาณ160ตัวครับ
160ตัวโอ้โห
ใช่
นี่เป็นฝูงใหญ่นะครับ
ครับ
เป็นฝูงใหญ่แม่พันธุ์มีทุกเกรดทุกไซส์
ใช่ครับ มีตั้งแต่130 140 150 160เราก็จะเลี้ยงในสภาพแวดล้อมเดียวกัน
แบบเดียวกัน
ใช่ครับ
ก็คืออิงธรรมชาติมากที่สุดนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพี่เอกตรงนี้ก็คือ จะปล่อยช่วงเวลาประมาณกี่โมงครับ
ก็ในเวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงครึ่งถึง4 โมงเย็นนะครับเราก็จะปล่อยให้พวกเขาเนี่ยให้สมาชิกทุกตัวเนี่ยออกไปเดินเล่นกินหญ้ากันตามธรรมชาตินะครับพร้อมกับเดินน้ำตามคลองธรรมชาติที่อยู่ด้านหลังฟาร์มของเราครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้รอกันแล้วเดี๋ยวจะออก
ใช่เตรียมจะออกแล้วครับได้เวลาออกแล้วใช่ครับได้เวลากินหญ้าของทุกคนแล้วครับ
ปล่อยนะครับปล่อยสู่ธรรมชาติ ครับ
ไปลงไป อ้า
โอ้100 กว่าตัวนะครับ วิ่งเลย ระบบก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่เอกเนาะช่วงเย็น
ใช่ครับ ช่วงเย็นเราก็จะปล่อยให้เขา
ประมา ณกี่โมงนะฮะ
ประมาณ4 โมงเย็นครับ
ประมาณ4 โมงเย็น
ครับเราก็จะ
ปล่อยประมาณชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงกว่าใช่ครับประมาณ5 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นเขาก็จะกลับคอก
ๆแล้วเข้าไปช่วงเย็นในคอกมีเตรียมอาหารไหมฮะ
เราก็จะมีฟางมีหญ้าให้กินตอนช่วงกลางคืนอีกทีหนึ่งครับ ก็ตอนนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับก็เป็นแปลงหญ้าธรรมชาติที่เราปล่อยสมาชิกของฟาร์มบ้านสวนเราเนี่ยออกกินหญ้าในทุกๆเย็นนะครับ ตามวิถีการเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติที่สุดของเรานะครับเพื่อที่จะได้พันธุกรรมดิบๆนะฮะจาก พ่อนิลมังกรของเราแล้วก็พี่น้องท่านใดสนใจลูกพันธุ์นะครับก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับแล้วก็ใครท่านใดสนใจน้ำเชื้อก็มาทางเราก็มีแบ่งปันนะครับก็เข้ามาถ้าสนใจที่จะพัฒนาพันธุกรรมควายของทุกท่านให้ใหญ่โตขึ้นนะครับก็แนะนำนิลมังกรฟาร์มบ้านสวนครับผม
ครับผมพิกัดฟาร์มบ้านสวนอยู่ที่ไหนนะครับพี่
ฟาร์มบ้านสวนอยู่เลขที่90หมู่4ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สามารถ search ที่ Google Map ได้นะครับรอปักหมุดไว้นะครับ
ครับช่องทางติดต่อครับพี่เอก
ถ้าติดต่อก็ติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับ 0945649593 ครับ
ครับผมวันนี้พี่เอกพาชม พ่อพันธุ์ไซส์ยักษ์เลย
ครับ
สายเลือดรุ่งเพชรนะครับเจ้านิลมังกรนะครับแล้วก็แม่พันธุ์ที่นี่นะครับมีทุกไซส์ทุกขนาดเราสามารถที่จะเลือกลูกๆฟาร์มนะครับไปเป็น ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ในอนาคตนะครับสายเลือดของรุ่งเพชรสายเลือดของนิลมังกรนะครับสามารถไปต่อยอดกันได้ราคาเป็นไงบ้างพี่เอก
ครับ ก็เรามีตั้งแต่หลักหมื่นยัน หลายแสนนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่น 5 6 หมื่น 7 หมื่น 8 หมื่นแสน 2 แสน 3 แสนแล้วแต่คุณภาพแม่พันธุ์
เรียกว่ามีทุนเท่าไหร่ก็ลองเข้ามาชม
ก็ ดูตามความเหมาะสมแล้วก็กำลังของเรา
ครับ
ครับเลี้ยงควายจะได้ไม่เหนื่อยครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอกมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ